สวัสดีครับผม คลิปนี้มาอยู่ในเกม Roblox ในแบบ Wild West นะครับ ก็คลิปนี้ผมจะมารีวิวเจ้ามีด Kukri machete นะครับผม ซึ่งเพื่อนผมให้มานะครับ ให้ฟรีแม่งแจกใจดีจัดนะครับผม โอเคนะครับผม ผมก็ได้มาเป็นสีงาช้างนะครับ ซึ่งสีค่อนข้างจะเฟี้ยวเลย และปอกเป็นปอกอะไรวะ ปอกสีม่วงๆ ปลายทองหน่อยนิดนึงนะครับผม โอเคนะครับผม แล้วผมก็เพิ่งไปซื้อไกขอดเชนมาคืนด้วยนะครับ จากเพื่อนผมนี่แหละซื้อมา 30,000 โอเค ก็ตอนนี้ผมก็จะมารีวิวสเปคของเจ้า Kukri ให้ดู เดี๋ยวอุ้ยกระเป๋าเงิน อุ้ยได้88 88 บาท เอ้ย ใครแม่งยิงวะเมื่อกี้ ใครแม่งยิงวะ damage อยู่ที่ 50 นะครับผม ฟันได้ทั้งกดคลิกซ้ายและคลิกขวานะครับ จะฟันเป็น 2 จังหวะนะทุกคน ก็ มันก็มีแค่นี้จริงๆนะครับ damage มัน 50 นะครับผม โอเค มา งั้นผมก็รีวิวเสร็จแล้วแหละ ผมก็เหลือแต่ไปฆ่าโจร เท่านี้แหละครับ โรงเรียนจีนนะครับผม ก็ฟันคนเชี่ย <laughs> วิ่งตามไม่ทันนะครับทุกคน <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย นี่ไง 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 มาแล้ว อ้าว เอาทุกคนมาหนีอ่ะ ทุกคน มันไม่ยอมไม่ใช้ Kukri อ่ะทุกคน มาแล้ว มาแล้ว มัน เฮ้ย ทุกคน ทุกคน เพื่อนแก๊งหัวฟักทองมันมาว่ะ นี่ไงทุกคน เรียบร้อย โรงเรียนจีน เดี๋ยวใส่เพลงชิงชงช้างชิงก่อน นี่ดีดนิ้วดีนึง เฮ้ย ทุกคนมันจะปิงทำไมล่ะ เฮ้ย ดูนะทุกคน ดูท่าผม ดูท่าผม แม่งโคตรเท่
Nope.
<laughs> ไอ้เหี้ยจะเหลี่ยมก็ เฮ้ย นัวเนียจัด ก็มาดิโยม ใครกลัว ใครกลัว ก็มาดิโยม จั๊วะ แจ๊ะ แจ๊ะ ขอแจ๊ะได้ไหม ขอแจ๊ะได้ไหม ขอแจ๊ะ เอ้ย ไม่โดน โอ้โหย ไม่จากเซิร์ฟคนเยอะด้วยแหละทุกคน มันก็เลยกระตุกหน่อยนะ นี่ครับ ตายคาหลังมาสองครั้งเท่านั้น ดูผมจะใช้ Kukri คู่กับปืน เอ้ย เซิร์ฟนี้จะ ping ทำไมวะ นี่ไงครับทุกคน โอ้โห ง่ายมาก ย่อทีนึง นี่เพื่อเพิ่มความ toxic ให้เกมนี้น่าเล่นน้อยลงนะครับ เซิร์ฟมันจะได้ลื่นๆนะครับผม <laughs> อุ้ย มาตินี่เลยเหรอ อาจารย์แดง นี่โดนไป โดนไป ฟัน2 step ฟัน2 step นี่นี่นี่ไม่มีใครสู้ผมได้แล้วครับตอนนี้ผมโหดสุดในเมืองแล้ว โอ้ผมเอาแพดไปแลกกับเพื่อนผมโอ้โหแลกกับรถในใบเอ้ยรถใน jailbreak ผมอยากได้แพดมากเลยตอนเนี้ยเดี๋ยว อาจจะต้องกลับไปฟาร์มนะทุกคน อะไรเนี่ยบูก็อดแพดเขามีแพดเอ้ย สุดยอดไปเลย ในเมื่อเราทำไม่ได้แล้วก็เดี๋ยว อุ้ย เอ้าออกไปเลยอ่ะ กลัวผมขนาดนั้นเดี๋ยวเราเปิดหัวแดงเลย ฟัน2ครั้งเท่านั้น โอ้โลมาพอดี อยู่ดีตายอ่ะโอ้ โอเค ม้าผมก็มีแค่ตัวเดียวนะผมไปขายม้าหมดแล้วทุกคนไปขายม้ามา เอาม้าไม่ตายม้าอึดจัด เฮ้ย ไม่โดนได้ไง เฮ้ยมีการตัดไม้ด้วยเขาข้ามบันไดยึดฟอร์ดมาเนี่ย โดน เอ้าไอ้เคียนึกว่ากูยิงโดนม้าแม่งตายไปเลยอะ แถมอุ้ย เรียบร้อยเพื่อสร้างความน่าเจ็บใจให้คนในเซิร์ฟจะได้มันมาออกจากเซิร์ฟกันบ่อยๆนะครับ ไวเวสจะได้ลื่นกันสักทีนะครับผม เฮ้ยล้อเล่นทุกคนอย่าซีเรียสเกมมันคือเกมอย่าหัวร้อน ถ้าผมโดนผมก็หัวร้อนเหมือนกันแหละอันนี้ทำเพื่อคอนเทนต์เนี่ยทุกคน ผมใจจริงผมก็ไม่อยากทำหรอก มาทุกคนได้เวลาระเบิดเซิร์ฟ ได้เวลาระเบิดเซิร์ฟ
เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ย
โอ้โหปืนกระจอกกูจะซื้อมาทำไมวะเนี่ย30,000 บาทกู โอ้โห เฮ้ยทุกคน นี่ดูผมต่อให้ใช้ปืนแรกเลย โอเค